Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche.
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้จะมาทำข้าวหลาม
ทำข้าวหลาม
เออว้าว
ว้าวว้าว
ไอ้เก้าอี้ลง
เมื่อวานเราไปเที่ยวกันนะฮะแล้วก็ไปเจอใส่แม่ข้าวหลาม เมื่อเช้าผมก็ไปซื้อข้าวเหนียวมาอีก หนึ่งลิตรสิบแปดบาท น้ำตาลทรายนิดหน่อยน้ำกะทิ เรามาจะทำกันนะ
ใช่แล้วก็กระถ้วย
โอ
ถ้วยเห้ล็ก
ยมือเปียกหมดแล้วก้า โอเค เอาเราจะใส่นี่ก่อนนะ
ใส่อะไรก่อนนะ
ข้าวสารนะกะ
ข้าวสารหนูใส่เองได้
เราผสมที่ไหนครับผสมที่ไหนเนี่ยยังไม่รู้เลยฮะ
ผสมอะไรก็ไม่รู้
เอาให้น้ำหนึ่งตักใส่นะ อ่า ตักใส่กระบอกไม้ไผ่เลยฮะ
ข้าวสาร
อันนี้เป็นน้ำนะครับ
เดี๋ยวให้เขา
เอาน้ำหนึ่งอ่ะ ตักใส่เลยใช้ช้อนตักใส่ลูก
นี่ ช้อน
ครับผม
โอเค
เราจะมาช่วยกันตัดใส่นะครับตักข้าวสารนะ มีไหนไอ้พี่ไอ้พี่คินไปเอ้ยช้อนมีไหนลูกช้อนมีไหนเมื่อกี้ โอ้เอ้ย
อย่างนี้กัน
อย่างนี้กันลูกเนี่ยทำอย่างนี้ อย่างนี้นี่ นี่ฮะ นี่ฮะ โอ้โหเนี่ยทำเป็นอย่างนี้เลยกะ แต่เห็นไหมอ่ะ
โอ้
เทส นี่ฮะ เลย เยี่ยม
หรือว่าจะกลับบ้านได้เดี๋ยวนี้
เลย
พ่อที่เสียดายมาก ไม่เก็บ
เรามีไข่ราเบอรี่นะฮะข้าวราเบอรี่นะผสมนะ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ สีสันนะ
มันมีทั้งสองสี
โอเค โอเค ไม่เป็นไรอ่ะเล่นไปเลย
นี่ เข้าเต็มเลย
นะฮะ ปลาคินโอ้ตายแล้วตายแล้วกระจัดกระจายครับผม เนี่ย อยู่บ้านดีกว่าลูกก็นะดูฮะ อืมเสียดายไหม
นี่ดูดูนี่ดิดูของน้ำหนึ่งสิ
นั่นหนึ่งก็นั่นหนึ่งเต็มแล้ว ฮะ
ถ้าข้าวหลามเต็มวางไว้ไหนอ่ะ
กระจายครับ
ตรงนี้เหรอ วางตรงนี้ แล้วพี่จะทำข้าวหลามมันต่อ อันนี้ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่
มาป๊าป๊าทำหรอกโอ้ยเต็มแล้วนี่ เขานั่นทำเหรอคะ
มันเมื่อเมื่อกี้มันจะมันอยู่ลึกมากเลยข้าวเนี่ย
อืม
แล้วมันก็ต้องเติมให้มัน
นี่ทำอย่างนี้กะเออเอาไปทางนี้กะลูกนี่ทางนี้นี่อย่างนี้ นี่เน้นทำป้าทำเห็นไหม เออเนี่ย ครับผม
เอ๊ะ
เต็มยังลูก
เต็มแล้วค่ะ ป๊าป๊าดูนี่
ไม่ต้องล้างกันเลยทีเดียวฮะ อืม
เหนียวเหนียวด้วยอาเจ๊มา
ทำข้าวหลามครั้งแรกครับระเนระนาดครับเนี่ยกับลูกชายนะโอ้ย แต่ก็โอเคครับไม่เป็นไร ไม่ต้องเครียด ใส่หนึ่งช้อนฮะ น้ำตาลทรายครับหนึ่งช้อน ไม่รู้ละถูกผิดยังไงไม่รู้ละ แต่ทำอย่างเงี้ยเอ้ยไปขึ้นมาแล้วไปขึ้นมาแล้ว นี่ก็ นิดหน่อยพอ ไม่ต้องหวานมากครับ
จะหวาน แต่นั้นหนึ่งไม่ชอบหวานเยอะ
อืมหวานเยอะไม่ได้
หนึ่งชอบหวานน้อย แต่หนึ่งชอบกินน้ำตาล โอเคเปล่าอ่ะป๊า เนี่ยมันก็จะยื่นแขนนะคะไปแล้วก็กินน้ำตาลเลย
อืม โหระเนระนาด ระเนระนาดครับผม โอ้ย กะทิครับกะทิจัดไว้ กะทิก่อน อืมกะทิเข้าไป เอากะทิเข้าไปก่อน กะทิเข้าไปแล้ว ทำยังไงไม่รู้ฮะ มันจะไปไหนเนาะ อาจจะผิดวิธีนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร บางทีเราต้อง เรียนรู้เอง มันไม่แพงฮะ ได้กินไม่ได้กินก็รู้กัน
ไม่เคยเอาเหล็กออกแล้วหนูจะกินเนื้อบาที่ติดอยู่ เย่
โอ้ย อืม กระจุยกระจายครับผม โอ้ โอ้ พอก่อนไหม เพราะว่า ไม่ได้แล้วครับผม กระจุยกระจายหมดฮะ โอ้ย ลูกพ่อ อ่ะ แก้วชาพ่อหาย มันเอาไปไหนนี่ พอแล้วยังครับ พ่อจะใส่น้ำก่อน ให้มันดูดเข้าไปก่อน โห
ติดยากเย็นมากเลย
ไม่เป็นไรครับผมเรียนรู้ไป นี่ก็หยอดเพิ่มเรื่อยๆนะฮะกะทิ เดี๋ยวก็แห้งไปฮะข้าวสารมันจะดูดไป หยอดเพิ่มเรื่อยๆ โอ้ย กระจัดกระจายหมดฮะ เลอะเทอะเละเทะหมดครับดู อืม ข้าวสารพ่อ ข้าวไรเบอร์รี่อืมกระจายหมดฮะ เติมน้ำไปเรื่อยๆครับผม เติมน้ำฮะ ไม่เคยทำข้าวหลามนะฮะ อันนี้เพียงแค่จินตนาการเอานะฮะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็วันหลังก็แก้ตัวใหม่ฮะ มีเวลาแก้ตัวอีกเยอะชีวิต บางเรื่องนะฮะ
ตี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  ตัวนี้ชื่อเจ๋งนะ
เรามาพักไว้ที่นี่ สักครึ่งวันนะฮะ เดี๋ยวตอนเย็นเรามาเผากันนะครับ เต็มนะฮะ
วิน เรียกน้ำหนึ่งตามอลิเลีย
ตอนนี้เราก็อาเชนนะฮะอาเชนจะมาทำส้มตำให้เรากินนะครับ
เป็นไรวะ
ไปเชนอย่างเงี้ย
จะถ่ายวิดีโอ
แล้วปอกเลยพี่เชนเนี่ยปอกนี่คงไม่มีใครต้องเรียนรู้ละ ครับผม ครับผมอย่างนี้เลยฮะ
ใช้มีดนี้เหรอ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่ะ จิ้นคนเดียวก็ได้นะครับแต่อาเชนมันขี้หมาแห้งนะครับ
มันจะอยู่
ไม่อยู่ได้ยังไงพี่เชน ก็ทำมาหมดแล้วอ่ะ
แน่นปั๊บ
แน่นเอียดเลย นี่ฮะ เอาอีกชั้นหนึ่ง ใช่ ยังขาเลย
นี่เนาะ
อืมตรงๆกันเออครับแค่นี้ฮะ
อ๋อยังนั่งได้เลยใช่ไหม
อันนี้คือแบบ ทำปิกนิกอะไรก็ได้ฮะ
อันนี้ร้านนั่นน่ะ ได้เยอะเนาะ
เกิดไป ทำเพื่อปิกนิกนี่ก็นะฮะ
ใครวะ
ทำไมกูทำละเอียดจังวะ
ไม่ต้องละเอียดเอาพี่อันนี้ดิเดี๋ยวพี่วินตามให้ ไปไกลดิ จ่ายอะ
มะนาวไม่เห็นเลย
นี่ค่ะ
ไม่มีเดี๋ยว
ในตู้เย็นในตู้เย็นมี
ไม่มีมะนาวจะตำมันยังไง
โต๊ะนี้เราทำเองนะ โต๊ะนี้ผมทำเองนะเนี่ย
พอแล้วกัน
พริกกี่เม็ดดีพี่เจน พี่เอากี่เม็ด
สอง
สองเม็ดนี่ไม่ต้องกินดีกว่าไหม
ห้าเม็ด ชอบเผ็ด
ห้าเม็ดนะ กระเทียมอ่ะ เย็นนี้เราจะกินส้มตำนะ ส้มตำอะไรพี่เจน
ตำมั่ว
ตำไปเลยไปเลยนะ
เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ตก
เนี่ยโต๊ะนี้เราทำเองก็แข็งแรงพอใช้ได้นะนะเอาไว้ปิกนิกนะครับ โอ้ยหนอ เอ้ย
มันไม่ทำ ข้างหลัง
ฮะ
อะไรต่อ
ไม่รู้เหมือนกันนะเอาใส่ไปเลยฮะผมไม่รู้เรื่องนะพี่น้องใส่ไปเลยนะ เขาใส่ไงพี่เจนอย่างนี้ป่ะ
จริงๆนี่มันน้อยเกิน
อะไรไปน้อย
ครก
ก็คลุกเรามีแค่นี้ครับผมพี่น้องฮะ เอาเท่าที่มันมีนะครับนะ มันมีความจริงความจริงก็น้อยพอหมดอ่ะ
มีกุ้งครับ ลองชิมดู
โอ้ตายตายตาย
จะกินดิบๆก็อัน
ใส่อะไรอีกพี่เทน
แค่แค่นั้นนะจริงๆไม่ต้องต้องมีน้ำปลากับพี่วิน
บะเขือบะเขือฮะ น้ำปลามีอยู่แล้วไงฮะ
อยู่ไหน
ในบ้านครับ
เออ
ในบ้านนะครับนอกจากนอกบ้านนะครับ
น้ำตาลด้วย
น้ำตาลไม่ต้องก้า
น้ำตาลไม่อร่อย ไม่ชอบ
น้ำตาลไม่ใส่นะ สูตรเราไม่เอา โอ้ย
ร้อนร้อน
อืม
ฮะ
เท่าที่จะกินอ่ะ
หมดนะ
หมดก็ใส่เลย
หมดเลย
อืม
แบ่งเป็นสองชุดก็ได้อะ
โอ้ย
หมดเลยก็ได้
หมดเลย
แล้วกุ้งเนาะกุ้งเป็นตัวนะ
ใส่แล้ว โอ้ ไม่ต้องมีสูตรครับ ใช่ไหมพี่เอ็น
อืม โอ้
พี่ไม้ฮะ
อันนี้ใส่เยอะไหมพี่
ไม่ต้องเยอะก้า
ไม่พอละ
ชูรสมีไหนมา
รส ไม่ไม่มีใช่ไหม
ก็ใส่แค่นั้นนะกะ โหเป็นซองเลยนะชูรส
มันมีน้อยเดียวครับ
มันยังไงกะโอ้โหน่าเป็นซองนี่ ปกติผมก็ไม่ค่อยมีผมอยู่แล้วนะ เล่นสัก
พี่วินต้องซูมพี่เนี่ย
นี่
ซูมมาพี่ มันต้องมีน้ำเยอะกว่านี้นะ
ไม่วางไว้ก่อนนะ
ทำไมมันดูมีน้ำเลยวะ
มีสิ เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนั่นเนี่ย
กระเทียมดอง
เทียมดองครับ
พอแล้วเนาะ
ไหนสีสันมันได้ไหม
พอได้อยู่นะ
โอ้พอได้อยู่ฮะ คงเออน่ะใส่ไปเออน่ะ
นี่เนาะ มันไม่ธรรมชาติต้องอย่างเงี้ย
ไม่ต้องธรรมชาติครับเราแบบลูกทุ่งนะ อยากกินก็กินฮะ โอ้ขนาดนั้นแหละซอยแบบละเอียดอ่อนเลยฮะ
วู้กุ้ง
อันนี้แบบสาวๆเห็นแล้วปิดปาร์ตนะฮะ อืม
ชิมก่อนได้ก่อน
ทำไมมันจะแห้งๆไม่รู้เนาะ
เออแห้งไปปะ
นี่ส้มตำอะไรฮะส้มตำใส่ใบผักชีฝรั่งเนี่ย
มันแห้งมากเลย มันปกติมันต้องต่ำไฟนั้นนี่มะนาวเพิ่ม
มะนาวมะนาวเพิ่มฮะเพิ่มมะนาวครับ
มะนาวทำไมสีเหลืองวะ
มะนาวสีเหลืองสิมะนาวจะให้สีอะไรอะสีส้มเหรอ โอ้โห สั่งอะไรให้ไหม
งั้นผมจะชิมคำแรกก่อนเลย ดูนะครับ
โอ้คือแบบเอากุ้งไปเลยเหรอ
มาเลยละ
เป็นไงบ้างขาดอะไร
อืม
ขาดไหม ขาดอะไรไหม ถามว่าขาดอะไรไหมไม่พูดเลยพี่น้อง โอ้ย
พี่น้องลองคำอ่ะ
มันหวานเนี่ย อืม สวยมาก เดี๋ยวเราจะเผาข้าวหลามนะฮะเย็นนี้ครับ ข้าวหลามทำเอง เช็ดเองฮะมันจะเป็นยังไงบ้างนะ ใช้ถ่าน จะค่อยๆหมุนมันร้อนนะคะค่อยๆหมุนครับ ไม่หรอก ไม่หรอก
ไม่น่าจะสุก
ไปย่างอีกสิ
สุกดิเขากินดิบๆอยู่เลย
ศึกษาเกณฑ์ มันดีหรือยังอ่ะ
เกมอะไร
เกณฑ์อ่ะ
เกณฑ์ เกณฑ์อะไร
ยูทูบอ่ะ
ถ้วยสองนี่หมายความว่าอะไรวะ
ลุงหลิบลุงหลิบ
ลุงลีครับผมมาจากบะมงครับผมผมไม่ใช่คนบ้านนี้ครับ
ธรรมดา
ลุงหลิบมันจัดให้นะว่าจะสุกหรือเปล่านะครั้งแรกในชีวิต
ซุกแล้วครับ เอออีกาอีกาปะโถนี่
เราได้เล่นกันเด็กด้วยกันเหรอ
โอ้อันนี้ฮะ ลุงหลิบนี่มาจากไหนนะเมฆเสลียงนะฮะ โอ้ลุงหลิบไม่สุกด้วยไปลุงหลิบ
มันมาซุกเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองชิมว่ามียาพิษไหมนั่น
ไม่หวานเท่าไหร่ใช่ไหม
จืดเลย <laughs> หมูก็เข้าธรรมดาเลย
มาทันละ มันต้องกินน้ำตาลเยอะ
เกมนี้
พอแล้วกันแค่นั้นน่ะ
ถ้าเล่นเป็น
นั่น
ดี
มากิน
ต้องใส่ดาวเข้าไป
เพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำตาลไง
แน่
ๆ
สุกหรือเปล่า
สุกครับ กี่พี่ล่ะ
จับได้แล้ว
โอ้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 
นี่เพ่มันจะลำเลยเว้ยมันจะลำเลยเว้ย
ลองแช่งดิ
ร้อน
หอน หอนหอนหอน หอนหอน
นะอลิสไหน อลิส
ไม่ต้องเครียดอ่ะ
อลิสอลิส
เราจะบอกได้
มันไม่ร้อนมันไม่ร้อนด้านล่างมันไม่ร้อน
เกี่ยวก็เขาเที่ยว
เปล่าด้วย
หนูไม่อยากกินอยาก
กินข้าวเที่ยงไงนี้นี่
อร่อย
อือหือ